ต่อไปเชิญท่าน จิรายุครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทยครับขออนุญาตแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจท่านที่อยู่บนบัลลังก์ สี่ห้า ท่านนะครับ คือเรื่องของความรุนแรงเนี่ยผมว่าเราในฝ่ายนิติบัญญัติที่ดูเรื่องของการแก้ไขกฎหมายเนี่ยอยากจะเร่งรัดให้ท่านประธานได้มีเมตตาในการพิจารณาเป็นลำดับต้นๆก็คือการแก้ไขพระราชบัญญัติที่ท่านใช้กันมานานเนี่ยนะฮะ มันคาอยู่หลายเรื่อง ที่ผมดูเนี่ยท่านประธานครับในฐานะที่เราอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติ ดูแล้วสิบหกหน่วยงานนะครับ ที่รวบรวมตัวเลขมาบ้างก็เป็นเอกชนบ้างบ้างก็เป็นมูลนิธิบ้าง ซึ่งก็ยังไม่เป็นตัวเลขที่ชัดเจนแกว่งไปแกว่งมาครับ แต่ว่าที่ผมอยากจะบอกผ่านทางคณะกรรมการที่ได้กรุณามารายงานเนี่ยนะครับเข้าใจเหตุผลของท่านว่าเรื่องความรุนแรงเนี่ยจริงๆแล้วสามีโดนภรรยาตบเนี่ยก็เป็นความรุนแรง ภรรยาไปตบลูกต่อก็เป็นความรุนแรง แต่ผมอยากจะฝากท่านนิดเดียวครับโดยเฉพาะกระทรวงพัฒนาสังคมซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงเป็นระดับกรมจากสิบหกหน่วยงานที่มารวบรวมอยู่ในเล่มนี้เนี่ยนะครับ ท่านต้องเป็นโต้โผให้ชัดเจน ทุกวันนี้เนี่ยถ้าท่านประธานลองเปิดไปดูหน้ากลางๆเนี่ยนะครับเช่น โรงพยาบาลตำรวจก็มีศูนย์ช่วยเหลือสังคมของกระทรวงพัฒน์ก็มีบ้านพักเด็กเยาวชนก็มี มูลนิธิมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลก็มี มูลนิธิปวีนาก็มีศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กก็มีสุภมิตรโอ้โหเยอะแยะท่านประธานครับอ่านไม่หมด ที่ผมพูดเช่นนี้เนี่ยก็เพราะว่าเจ้าภาพหลักก็คือกระทรวงพัฒน์ท่านต้องแก้ไข ตัวเลขต้องลดลง และต้องลดลงทุกปีไม่ใช่สวิง ดูจากตัวเลขนี้ไม่ได้ลดลงเลยครับเรียกว่าเสถียร คือพูดง่ายๆคือตบตีกันเป็นที่เข้าใจในสังคมไทย โดยเฉพาะช่วงหลังๆนี้ไม่อยากไปเอ่ยนามถึงท่านผู้นำประเทศนะฮะ เรียกว่าค่อนข้างที่จะก้าวร้าวออกสื่อมวลชนก็ทำให้เด็กและสังคมนั้น มีส่วนในการพัฒนาความรุนแรงได้เช่นเดียวกัน ท่านประธานครับ ผมฝากไปยังคณะกรรมการนะครับสิ่งที่ผมเห็นและประสบด้วยตนเองบ่อยๆ เวลาไปรับประทานข้าวต้มตอนดึกๆแถวแถวบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบปีจำนวนมากครับเดินมาพร้อมกับการขายพวกลูกอมขบเคี้ยว ซองสิบบาทยี่สิบบาทบ้าง ไอเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มันก็อด ไม่ได้หรอกครับที่จะช่วยเขา แต่เป็นการส่งเสริมไปในทางอ้อมเสียด้วยซ้ำซึ่งบางทีผมก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้นะครับยอมรับครับ แต่ปรากฏว่าบางรายท่านประธานครับเดินออกไปก็ปรากฏว่ามีคุณพ่อคุณแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสอง ใช้วิธีคือการให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบขวบลงมาเนี่ยไปเป็นผู้ขายของ ผมก็เคยถามเด็กครับบอกว่าถ้าไม่ขายเนี่ยแล้วหนูไม่ไปโรงเรียนเหรอตอนเช้าเขาบอกถ้าไม่ขายเดี๋ยวแม่ตบ เนี่ยท่านประธานครับกรณีเช่นนี้เนี่ยผมก็เลยไม่ทราบว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยท่านได้เคยติดตามในกรณีเช่นนี้หรือไม่ถ้ามีท่านช่วยอธิบายวิธีแก้ไขหน่อยครับ คือถ้าเกิดกรณีเช่นนี้ไม่มี มันก็จะลดความรุนแรงได้ ประเด็นต่อมาท่านประธานครับในสังคมไทยเราเห็นเด็กเช็ดกระจก เป็นที่คุ้นเคยกันในสังคมตั้งแต่ผมวัยเยาว์อยู่ในกรุงเทพมาเนี่ยนะ หลังๆนี้พอเศรษฐกิจไม่ดี ภาวะปัญหาครอบครัวมากขึ้นก็เริ่มมีมากขึ้นครับแปลสภาพไปขายโดนัทบ้าง แปลสภาพไปขายอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งผมก็เอ่ยไม่หมดนี่นะมันไม่ใช่แค่ขายพวงมาลัยหรือว่าเช็ดกระจกแล้ว พอไปดูปรากฏว่าเป็นเด็กและเยาวชนก็จำนวนมากครับ อันนี้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจึงกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ท่านมารายงานเนี่ยเพื่อบอกอะไรครับ บอกว่าเออประเทศนี้มันก็เสถียรแบบนี้แหละจิรายุ คนมันก็ทะเลาะตบตีกันมากขึ้นแบบนี้แหละ หรืออย่างไรครับท่านช่วยชี้แจงหน่อย หรือว่ากรมพัฒนาที่ท่านยกระดับเป็นกรมเนี่ยและขึ้นกับกระทรวงพัฒน์และท่านดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยท่านได้แก้ไขปัญหาเหล่านี้แบบไหนอย่างไร ผมในฐานะเป็นประธานคณะกรรมาธิการศาลอัยการท่านประธานครับมีตัวเลขบางอย่างที่ผมต้องพูดไว้ก็บันทึกไว้นะครับ ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าตัวเลขเป็นพันๆที่ท่านรายงานเนี่ยนะจากสิบหกหน่วยงานเนี่ยครับ มีส่วนที่เป็นคดีความของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพียงแค่ห้าสิบสองคดีครับ เป็นคดีที่มีการฟ้องตรงในรูปแบบต่างๆผ่านยังอัยการเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคดี เป็นคดีความที่ผ่านไปสู่กระบวนการศาลอีกประมาณห้าสิบคดี หมายความว่าคดีที่เป็นคดีจริงๆเนี่ยมีประมาณนักสองร้อยต่อปี แต่คดีที่ท่านรายงานเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นนะฮะ หมายความว่ามันเป็นการยอมความได้ พ่อตบแม่แม่ตบกันเขาบอกว่าผัวเมียทะเลาะกันอย่าไปเผือก เพราะถ้าไปยุ่งวุ่นวายเมื่อไหร่ขึ้นคดีความปุ๊บเขายอมความกันก็เสียหาย เพราะฉะนั้นวิธีคิดของท่านก็คือการทำ งบประมาณต่างๆซึ่งแน่นอนครับสภามีหน้าที่ตรวจและก็แก้ไขและก็เพิ่มเติมเพิ่มงบประมาณให้ท่าน ท่านประธานที่เคารพครับในกรุงเทพมหานครมีสำนักงานการแพทย์นะฮะ มีสำนักอนามัย ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการพัฒนายกระดับเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้น และในแต่ละปีครับมีงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดการส่งเสริมสถาบันครอบครัวเขาเรียกศูนย์อนามัยของเขตอะ ท่านเชื่อไหมครับว่ามีหน่วยงานอื่นอีกมากมายก็ทำลักษณะเดียวกันต่างคนต่างทำ วันนี้ฉันไปหาพ่อวันรุ่งขึ้นอีกหน่วยงานไปหาแม่ อีกหน่วยงานไปหาลุงไปหาป้า สุดท้ายปลายทางแล้วก็เป็นการใช้งบประมาณอย่าง ไม่ได้ผลเท่าไหร่ท่านประธานครับเพราะผมพยายามจะหานะครับว่าในเล่มนี้ที่ท่านรายงานเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นสถิติ แต่ผมจะขออภิปรายและจดบันทึกไว้ในห้องประชุมแห่งนี้ว่า หนึ่งคือท่านต้องเร่งแก้ไขพระราชบัญญัติปีหกสองที่ท่านบ่นกันมาว่าโอ้โหตั้งแต่ปีสี่สิบกว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขเพราะไม่ให้อำนาจทำโน่นทำนี่ ประเด็นที่สองก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก่อนจะยึดโยงไปถึงตำรวจชั้นพนักงานสอบสวนทำสำนวนส่งอัยการอัยการฟ้องศาลเนี่ยนะ ท่านได้ดำเนินการในการช่วยเหลือขัดเกลากลุ่มของพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนในประเด็นนี้หรือไม่ ท่านประธานครับยิ่งหลังๆนี้ทุกคนเป็นนักข่าวได้หมดครับเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือก็ถ่ายภาพได้ วันดีคืนดีครูงี่เง่าหงุดหงิดก็ชักปืนออกมาโชว์หน้าเสาธงเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศเป็นการกระทำความรุนแรงในระดับโรงเรียน อย่างนี้เนี่ยนะครับกรมของกระทรวงพัฒนาสังคมท่านมีแผนแม่บทไหม โรงเรียนคนเป็นครูท่านประธานครับ ครูแสงหรือสายแสงของผมท่านก็เป็นอาจารย์เก่าเนี่ย ท่านดูในสถิตินะฮะเขียนและน่าตกใจครับครูมีอันลำดับต้นๆเหมือนกันนะครับในการละเมิด หรือว่าร่วมกระทำความรุนแรง ขออภัยครูที่เคารพทั้งประเทศนะครับครูดีมีเก้าร้อยมี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับครูชั่วมีไม่กี่คนครับ และที่ผมอยากจะบอกท่านประธานครับก็คือว่า ครูที่อยู่ในอันดับต้นๆมากกว่านายจ้างลูกจ้างพระนักบวชคนไม่รู้จักหน้าคนแปลกหน้าคนอื่นๆทาง เฟซบุ๊ก โซเชียลต่างๆด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากคุณพ่อคุณแม่พี่น้องญาติพ่อบุญธรรมลูกเลี้ยงแม่เลี้ยง สิ่งเร้ามันเยอะท่านประธานครับในสังคมไทย เข้าถึงมือถือก็ง่าย ไปไหนมาไหนก็ลำบากเห็นสิ่งเร้าก็อยากจะทำให้มันเกิดปัญหา ผมจึงฝากท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมการครับการรายงานแบบนี้เนี่ยขออภัยท่านนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องอภิปรายก็ได้ แต่ผมอยากจะรู้ว่าท่านมาแล้วเนี่ยท่านจะแก้ไขปัญหาอย่างไหนแบบใด ไม่จำเป็นที่กรรมาธิการในแต่ละคณะจะต้องไปทำเรื่องโดยท่านทางกรรมาธิการร้องไปนะครับท่านสามารถยื่นมาได้ คณะกรรมาธิการเด็กและสตรีคณะกรรมาธิการผมอัยการศาลเรื่องกฎหมายท่านช่วยแก้ไขหน่อยไหมท่านเร่งรัดหน่อยได้ไหม ท่านใช้ช่องทางของรัฐสภาทำได้นะครับ ผมไม่อยากให้มันใช้เวทีสภารายงานแล้วท่านกลับไปฟังผู้แทนราษฎรพูดแล้วท่านกลับไปก็ทำอะไรไม่ได้ ผมหวังว่าคราวหน้านะครับท่านประธานครับผ่านไปยังคณะกรรมาธิผ่านไปยังคณะกรรมการที่มาชี้แจงครับว่า คณะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับท่านคือเด็กและสตรีแน่นอน คณะกฎหมายคณะผมคณะศาลอัยการองค์กรอิสระเกี่ยวข้องกับท่านโดยตรง ท่านลองทำมาเถอะครับผมจะรีบบรรจุและพิจารณาเลยว่าการแก้ไขกฎหมายเด็กและสตรีให้กับสังคมไทยมันดีเนี่ยมันควรจะทำแบบไหนอย่างไรก็ฝากท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมการครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ